โอ้มันหนาวหนูนอนกับแม่หนาวอย่างครับ หนาวนะพ่อเนอะหนูไม่อยากไปไหนเลยครับพ่อหนูไปดูมาแล้วนะครับวันนี้ครับหนูไปตั้งแต่เมื่อวานครับหนูเพิ่งมาครับพ่อครับ
อ่ะ
พ่อหนูให้ไว้ข้างบนสองหางข้างล่างสองหางก่อนได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยววันที่หวยออกวันที่เท่าไหร่นะพ่อ
17
พ่อครับ
นม
ไม่กินครับมันหนาว หนูอิ่มแล้วหนูจะมาบอกกับพ่อกับแม่แล้วก็หนูก็จะขึ้นไปหนูจะยาวเลยครับ
เอาอะไร
ลุงปู่มายังครับ
ยัง
โอ้ให้หนูให้ก่อนเลยล่ะครับพ่อครับ
ให้ก้อนเขาด้วย
อุ้ยแม่เป็นอะไรครับนอนเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งครับ แม่ไม่อยากนอนแม่หนาวแล้วมั้งหนูดูแม่แม่บอกน้อย
อันนี้ที่น้อยให้ไว้นี่
โอ้ เดี๋ยว น้อยให้ไว้เดี๋ยวน้อยบอกนะครับพ่อครับมันเพิ่มมาอีกหลังนึงครับ พ่อ เดี๋ยวน้อยให้แล้ววันนั้นน้อยจะมาตัดถิ่นให้ครับสวัสดีครับพ่อแม่แม่ครับหนาวครับบ้านน้อยหนาวยังครับลุงพ่อครับสงสัยหลวงปู่หนาวยังครับเนาะพ่อเนาะน้อยไม่อยู่งี้แล้วเนาะก็น้องเล็กแล้วก็ไอ้ต้นไอ้คูณมันคงไม่ดูน้องเลยคร
ดูมันดูอยู่
ับ หนูว่าจะไปดูน้องแล้วก็ไปดูหลวงปู่ครับเดี๋ยวเขาจะว่าน้อยมาแล้วทิ้งเขาเลยครับเพราะหลวงปู่ก็เลี้ยงน้อยมาครับมาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่เนี่ยกินยังอิ่มเลยพาให้น้อยขี้เกียจด้วยอู้แล้วมันหนาวหนาวนี่น้อยไม่อยากไปดูอะไรเลยน้อยไปดูมาแล้วครับแล้ววันที่17 3 โมงเช้าได้ไหมครับ3 โมงหรือ4 โมงเนี่ยน้อยจะมาตัดเชือกใครครับหางเดียวครับ เอาหางเดียวแต่ตอนนี้น้อยจะให้ไว้บน2ล่าง2ได้ไหมครับพ่อครับ
ได้
น้อยไปเห็นมาแล้วครับเดี๋ยวน้อยจะเขียนให้นะครับแล้วก็น้อยจะขออนุญาตพ่อกับแม่ไปดูหลวงตาหน่อยนะครับวันนี้ แล้วก็น้อยกลับมาน้อยก็จะไปดูเพราะมันวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ มันใกล้จะออกแล้วเนาะพ่อเนาะ น้อยต้องไปดูเรื่อยๆครับ โอ้ เดี๋ยวหลวงปู่มาหาพ่อนะไม่รู้หลวงปู่มีอะไรแล้วก็ไอ้บาบูบอกว่าวันนั้นน่ะได้กินถั่วหน่อยเดียว ไอ้บาบูมันบอกมันจะมาให้หวยพ่อนะ โอ้ ก็
ให้หวยอะไร
ให้หวยใหญ่เนี่ยครับ พ่อมันอยู่ที่ไหนครับมันบอกว่ามันอยู่ที่ต้นสูงอะครับมันบอกกับน้อยคร
ต้นัม่วงต้นม่วง
บ ครับพ่อทำไมไม่ไปหามันล่ะครับ
เข้าไปลำบาก
โอ้ยผีรอกันเต็มเลย วันนั้นแม่กับพ่อเลี้ยงเขาก็ไม่ได้กินกันครับเขาบอกว่ามันสายต้องเลี้ยงมืดๆเขาถึงจะมารวมกันครับ โอ้ยพ่อแม่ครับหนูจะให้หวยน้อยไปดูมาแล้วครับไหนพ่อกับแม่หนูจะเขียนให้ครับ พ่อแม่แม่ครับน้อยจะให้ไว้ก่อนนะครับ วันที่หวยออกวันที่16ใช่ไหมพ่อ
17
17น้อยจะมา เขียนให้หางเดียวครับบนหางล่างหางหนึ่งครับ น้อยไม่เอาเยอะหรอกครับน้อยจะให้ล่างไว้2ตัวบน2ตัวครับ งวดนี้ครับ น้อยให้หางเดียวไม่ได้เพราะมันเอาแต่หวยหนีเอาแต่หวยหนีครับมันฉลาดครับพอคนไหนแทงเยอะมันก็เอาหนีครับมัน อุ้ยมันขี้โกงครับกองฉลากขี้โกงเนาะพ่อเนาะโกงเรื่อยๆเลยครับแล้วก็เอาหนีครับพ่อแม่ครับเดี๋ยวหนูจะเขียนให้ไว้นะครับแล้วหนูจะขอ อนุญาตพ่อกับแม่ไปหาหลวงตาก่อนนะครับเดี๋ยวหนูกินข้าวเสร็จแล้วหนูก็จะไปหาหลวงตาแล้วไปดูน้องเล็กไปดูพี่คูณแล้วก็ดูไอ้ต้นมันขี้เกียจมันไม่ค่อยอยากนั่นน้องครับ
ครับ
พ่อกับแม่จะไปไหนครับวันนี้ครับ
ไม่ได้ไปไหนหรอก
โอ้เดี๋ยวหลวงตาเดี๋ยวปู่มานะครับพ่อเมื่อไรจะไปนู่นล่ะครับพาเขาไปจับขาครับ
เดี๋ยวดูก่อน
โอ้พ่อ อู้เดี๋ยวหลวงปู่มาบอกเองนะครับน้อยจะเขียนให้นะครับพ่อแม่แม่และ FC ของน้อยครับวันนี้น้อยไม่กินนมครับน้อยหนาว น้อยเพิ่งมาเมื่อคืนนี้ตอนมืดๆครับน้อยไปดูมาครับไปอยู่กับหลวงปู่พี่ตะเคียนก็ยังไม่มาบอกเลยล่ะครับ
ยัง
พี่ตะเคียนก็เดี๋ยวพี่ตะเคียนมาบอกครับเดี๋ยวน้อยจะเขียนให้ไว้นะครับของน้อยครับวันที่เท่าไหร่นะพ่อ
17
วันที่17
/1 69
ของน้อยครับ น้อยไปดูมาตั้งหลายวันแล้วครับ บุญครับ น้อยให้ไว้สองหางนะครับ
ครับ
ล่างก็สองครับบุญ น้อยไปดูมาแล้วครับ สี่นะคะพ่อครับ
603
ครับ ล่างครับ
394 603
นี่ครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับพ่อครับ ล่างนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันครับ น้อยให้ไว้6กับ9ตัวเดียวกันนะพ่อนะพ่อซื้อให้ดีนะครับ6กับ9ครับ
ชื่อยังไงล่ะเว้ยชื่อดิน
โอ้ย ยัง
อันนั้น
เนี่ยครับ
23ก็26
ครับ นี่ครับของน้อยครับวันที่17น้อยบุญ394แล้วก็ตัวกัน603ครับไม่มี6วันนี้ออกไม่ได้ครับ แล้วเดี๋ยววันนั้นน้อยจะมาให้ใหม่นะครับให้หางเดียวครับ ล่างให้26กับ23ครับ พ่อ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันครับหนูเขียนไว้เลยนะพ่อเนาะ นี่ครับ6กับ9ตัวเดียวกันครับ6กับ9ครับ26 29ไงพ่อ งวดเนี้ยครับล่าง26ครับ6กับ9ตัวเดียวกันแล้วก็กัน23ครับอุ่นน้อยให้394ครับ แล้วก็903ครับสองหางครับเดี๋ยววันนั้น
6 ไม่ใช่นี่
น้อยจะมาให้ใหม่ 4 โมงเช้าครับ
ฮะ 6 ไม่ใช่นี่603
603ครับนี่ครับ นี่394ครับงวดนี้ครับ ถ้าไม่มี6งวดเนี้ยน้อยว่าถ้าไม่มี6กับ9นี่มันออกไม่ได้ครับ6กับ9ก็ตัวเดียวกันอีกนะพ่อเนาะ เดี๋ยววันนั้นถ้าน้อยถ้ามันเปลี่ยนเดี๋ยวน้อยจะลงมาให้หางเดียวครับ3 4 โมงเช้า4 โมงก็จะมาทันไหมเขากำลังเลี้ยงข้องบุญเลยครับ เที่ยงกันแล้วกันนะพ่อเนาะ
ครับ
เที่ยงน้อยจะมาบอกครับซื้อกันทันครับวันที่17เดี๋ยวหลวงพ่อมานะครับวันนี้ แล้วก็พี่บาบูก็มาครับมาคุยกันอยู่เมื่อคืนนี้ น้อยออกมาคุยมีพี่บาบู แล้วก็มีแม่ตะเคียนแล้วก็มีพ่องพี่งอนก็มาครับ พี่งอนคนนั้นนะครับพี่งอนจะมาให้ด้วยครับ พี่งอนบอกน้อยเดี๋ยวปีใหม่แล้วพี่จะมาให้ผีไม่อยากครับเขาทำไมถึงเรียกพ่อผีไม่อยากครับ พี่งอนก็มานั่งอยู่ตรงนี้ครับที่เคยมาให้หวยลาวกับพ่อครับ นี่ครับงวดนี้ครับของน้อยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวน้อยก็จะไปหาขออนุญาตพ่อไปหาหลวงตาหาน้องเล็กไปหาพี่คูณหาไอ้ต้นก่อนนะครับ
ครับ
ไปดูครับว่าที่โน่นมันหนาวไหมที่นี่น้อยนอนกับพ่อกับแม่อุ่นครับ เดี๋ยวจะว่าน้อยไม่ห่วงเลยครับน้อยขออนุญาตพ่อกับแม่ไปดูน้องก่อนนะครับแล้วไปดูหลวงตาครับ
ครับ
น้อยให้ไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยววันที่17ตอนเที่ยงครับน้อยจะมาตัดเชือกให้หางเดียวตัวเดียวครับ
ครับ
แค่นี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ครับสวัสดีครับ